อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี
พบกันอีกครั้งครับที่นี่คอนบุรีนะครับนครราชสีมาหรือโคราชนะครับ ที่นี่ เราได้มาดูแลนะครับสวน จะเป็นสวนทุเรียนและขนุนผสมกันนะครับจะมีต้นไม้กล้วยบ้างอะไรบ้างแต่เราจะมาเน้นดูแลทุเรียนนะครับเจ้าของสวนที่นี่คือพี่อุทัยนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนได้ไปรู้จักนะครับก็ยินดีเข้าสู่ Dr. Gon Channel นะครับทุกคนนะครับถ้าใครนะครับสนใจนะครับเรื่องการเกษตรครับช่องนี้เท่านั้นครับไปติดตามกันครับผม ครับ สวัสดีครับพี่อุทัยนี่คือพี่อุทัยครับเจ้าของสวนนี้นะครับพี่อุทัยครับ คอนบุรีที่นี่บ้านหนองเมาถูกไหมครับอ่าด้านหนองเมา
ครับบ้านหนองเมา
เราได้เจอกันจนคุ้นชินและได้ดูแลกันปัญหาของสวนของพี่อุทัยคราวก่อนนู้นคือคือการไม่ค่อยได้มีเวลาดูแล
ครับ ครับ
ก็จะจะแย่หน่อย
ครับ
ตอนนี้เข้ามาดูแลก็เริ่มดีขึ้นก่อนหน้านั้นที่เรามากันเนี่ยรู้สึกว่าต้นจะมีปัญหาเขียวมากเขียวแบบเหมือนตะไคร่เลย
ครับ
ตอนนี้ก็พี่อุทัยก็ดูแลเจ็ดวันครั้ง
เจ็ดวันครั้ง
ถ้าเกิดว่าจะให้แบบรวดเร็วกว่านี้ก็จะสามวันครั้งแต่ก็ถือว่าทิศทางคือดีขึ้นดีขึ้นนะครับดีขึ้นอย่างมาก ก็อย่างที่บอกว่ามันเขียวเพราะอะไรแต่เราไม่ต้องพูดถึงเราไม่การดูแลของเราไปครับก็อยากให้พี่อุทัยได้บอกความรู้สึกนะครับว่า
ครับ
เอ่อ RD สองห้าห้าหนึ่งนะครับที่พี่อุทัยได้ใช้เนี่ย มันมันทำให้พี่อุทัยประทับใจอะไรบ้าง
ก็อันดับแรกก็คือเรื่องต้นทุนครับ ซึ่งมันขวดอย่างนี้มันใช้ปริมาณน้อยมาก นะครับซึ่งลดต้นทุนได้เยอะ
ครับ ครับ
นะครับ
ใช้ปริมาณน้อยแต่เห็นผลชัดเจน
เห็นครับครับเห็นผลชัดเจน
ครับ
ครับ แล้วก็
อืม
รู้สึกว่าต้นไม้พวกใบนี้จะจะเขียวจะใหญ่ขึ้น ครับ
อืม
ครับครับ
ก็คือเป็นผลดีเลยว่าอย่างนั้น
ครับ
ถูกใจเกษตรกรทั่วประเทศแน่นอนคือหนึ่งลดต้นทุน
ครับ
เพิ่มผลผลิตนี่คือสิ่งหลักๆที่เกษตรกรต้องการถูกไหมครับ
ครับครับ
นี่ ก็และที่สำคัญ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งเราเนี่ยเป็นสารปลอดภัยเป็นสารที่ตั้งต้นจากสารธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่อุทัยเข้าใจตรงนี้เพราะฉะนั้นการพ่นฉีดเราไม่ต้องกลัวเรื่องสุขภาพเลยสบายใจได้เลยครับแล้วก็
ครับ
การใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งเนี่ย พี่อุทัยเนี่ยได้ใช้มาต่อเนื่องประมาณเท่าไหร่ล่ะครับ
ก็ตั้งแต่ทางทีมงานมาก็ประมาณสักห้าหกเดือน
ห้าหกเดือน
ครับ
ทำให้พี่อุทัยประทับใจได้ขนาดนั้นนะครับ
ครับ
คือ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งเนี่ยเป็นสารธรรมชาติซึ่งไม่ใช่เคมี
ครับ
เหมือนร่างกายคนนะครับถ้าใช้ธรรมชาติบำบัดเนี่ยก็ใช้เวลาหน่อยแต่ถ้าดีแล้วคือดียาวเลย
ครับ
ดียืนนานเหมือน อาร์ ดี สองห้าหนึ่งเขาจะดูแลทั้งระบบครับดินน้ำทั้งหมดเลย ครับในต้นไม้ก็เป็นธาตุดินและน้ำเหมือนกันเขาก็จะดูแลหมดเหมือนกันนะครับ
ครับ
ทุกอย่างใช้เวลาหน่อยครับ
ครับ
แต่ถ้าดีแล้วคือดีไม่คือแบบไม่ใช่ว่าปีนี้ออกลูกเยอะปีหน้าไม่มีลูกไม่ใช่ครับ
ครับ
มีได้ตลอดครับเรามีข้อมูลถ้าใครติดตามนะครับจะเป็นสวนที่ชุมพรเขาทะลุเองหรือทางตะวันออกทางตราดเองอะไรอย่างนี้ก็จะมีนะครับ
ครับ
หรือทางอีสานก็มีนะครับใครติดตามช่องท่านดรกรสุขเกษมจะรู้ว่า อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งแสดงผลแล้วเนี่ยไม่ใช่ยากระตุ้นประเภทปีนี้ออกลูกเยอะปีหน้าไม่มีไม่ใช่ครับมีแต่กราฟขึ้นนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่อุทัยนะครับที่ ได้ให้มาเปิดสวนให้เราดูแลแล้วก็ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งเนี่ยถามว่า พี่อุทัยคิดว่าทำไมเราต้องใช้
ก็คือมันมันมันคือส่วนตัวผมแล้วคือร่างกายผมก็ไม่แข็งแรงเท่าไหร่ไม่ไม่สมบูรณ์
ครับ
ครับพอเรามาใช้มันไม่ใช่สารเคมีก็รู้สึกว่าอุ่นใจครับ
อืมหนึ่งประเด็นคืออุ่นใจเรื่องสุขภาพ
ครับ เกิด ครับเรื่องสุขภาพ
สองที่พูดมาเมื่อสักครู่คือราคา
ใช่ราคา
มันมันคุ้มค่ามากครับ
คุ้มครับ ครับ
คุ้มค่าตรงไหนตอบโจทย์คือผลผลิตถูกไหมครับผลผลิตที่ได้มา
ครับ ครับ
นี่คือเป็นสิ่งที่ทำให้ทำไมต้องใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งถูกไหมครับ
ครับ
พี่อุทัยถ้าวันนี้สมมติมีเพื่อนรักที่พี่อุทัยไม่ได้เจอนานหรือว่าพี่น้องเนี่ย ถ้าเขาทำเกษตรเหมือนพี่อุทัยเนี่ยพี่อุทัยจะแนะนำยังไง
แนะนำครับ
แนะนำว่ายังไงครับบ้างครับ
ก็คืออันดับแรกถ้าไม่เชื่อก็ให้มาดู มาดูของเรา
เราอาศัยจริงใจ
ครับ
เราไม่ใช่ว่าพูดอย่างเดียวมาดูเลยดีกว่าแต่ยิงใจยังไงผมถ้าเกิดเป็นเพื่อนกับพี่อุทัยก็จะรู้กันอยู่แล้วว่าเราเป็นคนยังไงใช่ไหมครับอ่าโอเคก็วันนี้สำหรับการเยี่ยมชมสวนของพี่อุทัยเนี่ยแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะมีการ
ครับ ครับ เพราะ ครับครับ
ฉีดพ่น อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งด้วยด้วยโดรนนะครับนวัตกรรมนี้จะใช้กับโดรนเพราะว่าเราต้องใช้เวลาจำกัดเราต้องไปดูแลเดี๋ยวพี่อุทัยก็มีตรงนู้นอะไรเงี้ยอ่ะ
ครับ ครับ
โอเคครับเดี๋ยววันนี้เราก่อนจะจะ จะย้ายไปทำงานจุดอื่นเดี๋ยวก็จะฝากไว้ว่าถ้าใครติดตามช่องดรกรนะครับถ้าอยากติดตามข้อมูลดีๆนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับและช่องนี้นะครับจะมีเบอร์โทรนะครับที่ทำให้ผู้คนจะประสบความสำเร็จได้แก้ปัญหาการเกษตรได้รู้ว่าผลผลิตที่จะต้องได้เนี่ยด้วย อาร์ ดี สองห้าหนึ่งเนี่ยทำได้อย่างไงนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม มสองแปดศูนย์เก้าหนึ่งสี่ นะครับของท่านดร Gon Sukkasem นะครับแล้วลองติดตามกันใหม่นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับพี่
เดี๋ยวเอารีโมทกับเอกสารให้
เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี